ฉันว่าเราไปได้แล้วนะ ยังเหลืองานอีกเพียบเลย
งานอะไร
ไอ้นั่นไงคำสั่งใหม่ที่ได้มา
คำสั่งไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แกลืมคำสั่งของพวกเราจริงดิ
ไม่อะคำสั่งบ้าบออะไรมึงไม่เห็นจำได้เลยสักนิด
โอเค เพราะฉันก็ลืม ไอ้นั่นมันอะไรวะเนี่ย
หนูไม่ก็อะไรสักอย่าง
นายแน่ใจนะว่ามันกินได้
แน่นอนสิ ฉันว่ามันกินได้
มันดูกลายพันธุ์นี่เขตอันตรายนี่มันมีรังสีหรือเปล่า
อย่าป๊อตดิ มันแค่มีแขนขางอกออกมานิดหน่อยเอง อย่าตัดสินกันที่ภายนอกสิ
งั้นมึงกินแล้วก็ติดเชื้อตายไปซะเถอะ
งั้นแกจะยอมดูฉันกิน แล้วก็อดตายไปใช่ไหม
เออ แม่ง ฉันขอตรงกลางนะ